สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ นุกมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตนะคะ วันนี้อยู่กับกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้รุ่นท็อปนะคะ แนะนำเลย Toyota Hilux Revo 2.4G นะคะ คันนี้นะคะโฉมปี 2019 เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์40,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิม รถมือเดียวออกห้างนะคะ กับราคาเพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรุ่นท็อปเลย สีบรอนซ์เงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะสำหรับตัว G สีบรอนซ์เงินนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ได้รถสวยไมล์น้อยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ใครสนใจแวะมาดูรถจริงได้นะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวออปชั่นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ โคมไฟสวยเดิมโรงงานพร้อมไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าสีดำเงา มีขอบโครเมียมนะคะ สวยๆ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เหลี่ยมมุมสันรถเห็นชัดเจนคมๆ ชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอน ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำเช็คประวัติได้นะคะ รถสวยรถเดิม การันตีเลยมาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับ แม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้แม็กเดิมโรงงานขนาด 17 นิ้วนะคะ นี่ดูได้เลยนะ แล้วก็ได้ยางปี 2023 นี่ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ เหลี่ยมมุมสันรถ เห็นชัดเจนนะคะ สีเดิมๆโรงงาน สีสวยดูแลง่ายนะคะ โลโก้มาครบหมดนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้ว รอบคันเลย พร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว รถสวยรถเดิมนะคะ ใช้ยาวๆได้เลยนะคะ โลโก้มาครบหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ สำหรับเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยปกตินะคะ แต่ว่าไม่มีช้ำเลยสภาพภายในสวยแบบนี้นะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ แล้วก็ เลขไมล์ 45,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยเลยนะ ได้รถปี 2019 ไปด้วยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน สัมผัสไวมากนะคะ มี Navigator นำทางด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะคะ นี่ เข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็เห็นชัดเจนนะคะ กล้องถอยใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์ปรับออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพใหม่มากๆ ลูกค้าดูได้เลย คอนโซลรถนะคะ อยู่ในสภาพที่ใหม่ แบบนี้นะคะ นี่สภาพสวย ภายในกว้างแบบนี้นะคะ ใครที่เน้นรุ่นท็อป ออปชั่นครบ คันนี้จัดได้เลยนะคะ 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันการเงินนะคะ โครงสร้างตัวรถ มาเดิมๆนะคะ ดูได้เลยน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมแบบนี้ นี่ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทุกบานปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หายากนะสำหรับตัว G นะคะ มาไวไปไวแน่นอน คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ มีแอร์หลังมาให้ครบนะคะ ตัว G จะมีแอร์หลังมาครบนะ เป็นสเปครุ่นท็อปนะคะ นี่เบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ มีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ บอดี้ตัวรถภายในภายนอกนะคะ สวยทั้งคัน สีเดิมๆโรงงานนะคะ สีนี้ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่าขายต่อราคาก็ไม่ตกนะคะ บอดี้สวยเดิม รีโวนะคะ บอกเลยนะคะ ค่ายโตโยต้าอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ เน้นใช้งานลูกค้า ใช้ยาวๆได้เลยนะคะ โลโก้ตัว G มาครบหมดนะคะ โลโก้ Hilux Revo มาครบ กันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ สวยๆเลย มีเซ็นเซอร์ถอยทั้ง2จุดมาให้ครบนะคะ กล้องถอยมาครบนะ เดี๋ยวนุกให้ดูกระบะไลเนอร์นิดนึง สำหรับกระบะไลเนอร์นะคะ ลูกค้าดูได้เลยร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ รถไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะ นี่ร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะดูลูกค้าดูนะคะ เล็กน้อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ลูกค้าซื้อไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวทำสปาปรับสภาพให้อีกรอบนึงนะคะ รถจะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะ นี่ อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ สวยๆเลย นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ โครงสร้างตัวรถมาเดิมๆ สีเดิมๆโรงงานนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูช่วงล่างนิดนึง นี่ ช่วงล่างคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะยางอะไหล่มาครบ บอดี้ตัวรถ นะคะ ประมาณนี้เลย สติกเกอร์ Prerunner มาครบนะคะ ใครสนใจแวะมาดูรถจริงที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้าติดถนนใหญ่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าติดถนนใหญ่ แถว มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้นะคะ การันตีรถสวยตรงปกแน่นอนนะคะ รถทุกคันเราคัดเข้ามานะคะ คุณภาพเกรด A เท่านั้นนะคะ เรารับแค่เฉพาะเกรด A นะคะ รถทุกคันประวัติดีเช็คศูนย์ได้ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายตรวจสอบแหล่งที่มาได้หมดนะคะเราค้าขายออนไลน์กันมานานนะคะเน้นขายตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าหรือเป็น FC นะคะที่ติดตามกันมาตลอดบอกเลยนะคะว่าหนูเอารถเข้ามาเนี่ย แรกๆเลยนะ ตั้งแต่แรกๆเลยสวยทุกคันกล้าเปิดรถให้ดูทั้งภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะ หรือใครที่ยังไม่มั่นใจ ดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถก่อนได้เลยนะคะมาลองดูรถจริงมาสแกนรถด้วยตัวเองที่ร้านได้เลยนะคะบอกเลยนะคะว่ารถสวยดูไม่ยากแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นบอดี้ตัวรถรอบๆคันสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับใครที่รอตัว G อยู่ไม่ควรพลาดเลยเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะนี่เลยคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 GD Engine Boost Super Power นะคะ150แรงม้าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างแน่นอนตรวจเช็คตรวจสอบได้หมดนะคะเครื่องสวยๆแห้งๆไม่มีเยิ้มแบบนี้เลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไข นี่น็อตไม่มีขยับนะคะฝากระโปรงมาเดิมๆน็อตไม่มีแกะเลยนะคะเมคอาร์ที่ฝากระโปรงมาครบหมดนะคะตาปั๊มโตโยต้ามาครบ นะคะผมบอกได้เลยว่ารถสวยรถเดิมสภาพใหม่มากๆนะคะระบบเบรก ABS มาครบ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะ นี่ สวยๆเลย เพจรถอยู่ครบนะคะระบุปีผลิตชัดเจนปี 2019 นะคะเลขเครื่องในถังตรงโอนได้ 100% นะคะสติกเกอร์มอก.โรงงานมาครบหมดนะคะฝากระโปรงมาเดิมๆนี่น็อตไม่มีขยับเลยถ้ามีถอดเก็บทำสีบ้างนะคะต้องมีรอยแกะรอยขันน็อตอยู่แล้วนะคะคันนี้รถสวยรถเดิม กล้าถ่ายให้ดูทุกซอกเลยนะคะ นี่ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะไม่มีขาดไม่มียุ่ยสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะเมคอาร์ตมาครบนะคะ การันตีรถสวยเกรด A น่าใช้มากๆนะคะย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4G Double Cab Prerunner ปี 2019 ไมล์ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะฟังไม่ผิดแน่นอนไมล์ 40,000 กว่าโลราคานี้นะคะ 569,000 บาทเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะออกง่ายได้ทุกอาชีพไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ทั่วประเทศทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยจัดได้หมดนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าดูรถถูกใจแล้วสามารถจองออนไลน์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุกดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์ให้ไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะจัดผ่านไวมากแน่นอนนะคะหรือถ้าอยากมาดูรถจริงพร้อมรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยถือเอกสารเข้ามานะคะเดี๋ยวนุกดำเนินการไฟแนนซ์ให้นะคะนั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยภายใน2ชั่วโมงนะคะถ้าลูกค้าประวัติเครดิตดีเอกสารชัดเจนจัดได้นะคะไม่มีปัญหาแน่นอน วันนี้ก็ฝากสำหรับคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถูกใจไงติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติม rate การผ่อนการจัดไฟแนนซ์หรือสอบถามข้อมูลต่างๆ ในการออกรถแจ้งกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ฝากสำหรับคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้าใหม่เนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรีโวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ